สิบทัศนคติที่คนรุ่นใหม่ต้องมีแล้วชีวิตจะดีขึ้น เพราะทัศนคติคือกรอบความคิดเป็นตัวกำหนดว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเราจะเติบโตหรือเราจะติดกับดักเดิมๆวันนี้ผมจะขอใช้เวลาสั้นๆเพื่อปรับทัศนคติและแนะนำสิบทัศนคติที่อยากฝากไว้กับคนรุ่นใหม่เพื่อปูพื้นฐานในการใช้ชีวิตและการทำงานที่ถูกต้องในอนาคตต่อไป สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักกัน กรพรประเสริฐพัทราเป็นครีเอเตอร์ นักเขียนนักขายพี่เลี้ยงที่ปรึกษาระดับมืออาชีพ เป็นเจ้าของเพจและช่อง เขาเรียกผมว่าลูกพี่ สวัสดีครับน้องๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ พี่จะแวะกลับมาคุยกับพวกเรานะครับโดยเฉพาะน้องๆที่ยังอายุไม่มากเท่าไหร่ นะครับไม่ว่าจะจบใหม่หรือทำงานมาได้ อายุยังไม่เข้าสามสิบอะไรพวกเนี้ยอยากคุยด้วยจังเลยนะครับแต่เกินก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่มีอะไรที่สายเกินไปสำหรับการที่เราจะ ทำตัวนะครับให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับเพราะงั้นเนี่ยพี่อยากจะปูเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือสิบทัศนคติ นะครับที่พี่อยากฝากไว้กับคนรุ่นใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับมาเพราะงั้นเนี่ยสิบอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าเราทำได้เนี่ยชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นน้องๆรุ่นใหม่จริงๆนะครับมันจะไปปลูกปูพื้นฐานให้พวกเรามีความมั่นคงในชีวิตตั้งแต่วันแรกที่เราทำงานนะครับอ่ะข้อแรกนะครับเราต้องเชื่อมั่นในความดี นะครับอืม อ่าอย่าอย่าไปมีความคิดว่านะครับว่าคนดีอยู่ยากอะไรเนี่ยหรือเรื่องการอยู่ให้เป็นเรื่องอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อยู่ให้เป็นเนี่ยยังไงมันก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมันก็ต้องมี สเต็ป นะครับมีหลักการ นะครับไม่ใช่เราอยู่ให้เป็นแบบมั่วๆอะไรพวกนี้นะครับอ่ะทีนี้ ภายใต้นะครับ ความดีเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ผลทันทีแต่มันให้ผล ระยะยาวแล้วมันให้ผล เป็นความจริงอย่างแน่นอนนะครับเพราะงั้นมันคือหลักที่ทำให้เราเนี่ย มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือนะครับมีความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็มีคนอยากร่วมงานกับเรา ทุกองค์กรต้องการคนดี เพราะฉะนั้นเนี่ยจงเชื่อมั่นในความดีนะครับในข้อหนึ่ง มาดูข้อสองนะครับ <coughs> เราต้องมีความเพียงพอเพียง เราต้องไม่ตามกระแสนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็ เอ่อ เราก็ต้องรู้นะครับว่าเราเนี่ย นะครับ มีเงินเดือนเท่าไหร่นะครับต้องรู้จักประมาณตนนะครับรู้จักใช้จ่ายรู้จักวางแผนรู้จักลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ตามกระแสนะครับเช่นเขาออกรถเราก็ต้องออก นะครับบางที การออกรถเนี่ยนะครับพี่เจอมาเยอะมากเลยทั้งทั้งคนใกล้ตัวและลูกน้องอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ เพิ่งจะทำงานไม่เท่าไหร่เนี่ยนะครับจะไปออกรถนะครับทำให้เราเนี่ย เออ ไม่เอาตรงไปตรงมาคือ เงินหมุนไม่ทัน นะครับก็เลยเป็นหนี้เป็นสินมันวุ่นวายกันไปหมดเลยอะไรพวกนี้แล้วก็ชีวิตก็ล้มไปล้มมานะครับเพราะทีนี้ ไอ้รถอะไรต่างๆนี้มันต้องมีไหม มันต้องมีนะ มันแต่ว่ามันต้องต้องมาในเวลาที่ เหมาะสมนะครับแล้วก็เราก็ต้องไม่มีอะไรที่ มากเกินเกินไป นะครับก็ต้องต้องวางแผนชีวิตนะครับรู้จักคำว่าพอเพียงนะครับข้อสามนะครับเรา ไม่เอาเปรียบผู้อื่นโอเคไหมครับอ่ะนะครับนอกจากที่เราจะไม่ชอบให้ใครมาเปรียบเรา เราก็ต้อง ไม่เอาเปรียบคนอื่นนะครับถ้าเรา เอ่อเอาเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยนะครับมันจะนำมาซึ่งความไม่เป็นมิตร นะครับความไม่ลงตัวในการทำงานนะครับความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ยมันมาจากความร่วมมือกัน นะครับมันไม่ใช่การแข่งขันแบบลบๆอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่ นะครับอ่ะมาดูข้อสี่นะครับก็คือเรื่อง เราต้องทำงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะอันนี้พี่ไม่พูดถึง skill นะ นะครับ skill ทักษะความรู้ต่างๆเนี่ยยังไงก็ต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง นะครับไปเรียนรู้มาตรงนั้นเป็นเป็น basic มากเกินไปแล้วนะครับแต่ว่าเราเวลาเมื่อเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องทำเต็มความรู้ความสามารถของเราโอเคไหมครับเพราะงั้นเนี่ย เเขาบอกว่า จงทำให้เหมือนงานเนี่ยคือสนามฝึกฝีมือของเรา นะครับเพราะสุดท้ายไม่ว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับคนก็จะจดจำไว้ว่าเราคือตัวจริงนะครับไม่ใช่แค่มาแค่พักร้อนไม่ใช่มาแค่ผ่านไปวันๆอะไรพวกเนี้ยนะครับถ้าคนที่ทำงานเต็มความรู้ความสามารถจะเป็นที่จดจำของทุกองค์กรนะครับจำตรงนี้ไว้ ต่อไปข้อห้าก็คือเรียนรู้อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเราจะเรียน มาแล้วนะครับมีความรู้จบอะไรก็แล้วแต่หรือมีประสบการณ์มีอะไรมาแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะครับความรู้เนี่ย มันเปลี่ยนไปทุกวัน นะครับโลกมันเปลี่ยนความรู้มันก็เปลี่ยน โอเคไหมครับมามันเหมือนใบไม้นะพุทธองค์บอกว่าใบใบไอ้มันใบความรู้เนี่ยมันเหมือนใบไม้ที่อยู่ในป่านะครับมันมัน ตกลงมาเรื่อยๆนะครับมันไม่มีวันหมดไปอะไรพวกเนี้ยโอเคไหมครับอ่าความรู้เก่ามันก็แห้งก็กรอบไป นะครับความรู้ใหม่ก็ล่วงหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องต้องพัฒนาตัวเองต่อเนื่องไม่หยุดการเรียนรู้นะครับอ่ะข้อหกคือคบบัณฑิตนะครับคบเพื่อนดีนะครับคบแฟนคบคู่ เลือกคนที่ เหมาะกับเรา นะครับคนที่จะทำให้เรา เอ่อ คิดดีทำดีนะครับ แล้วก็มองโลกกว้างชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะครับอ่างั้นอยากอยากอยากคบกับใครแล้วชีวิตแย่ลงนะครับอันนี้สำคัญนะนะครับคนรอบตัวเราเราเราต้องรอบตัวของเราเนี่ยด้วยคน ที่ดี นะครับคนที่พาเราดี เห็นไหมครับอ่ะทีนี้มาดูข้อเจ็ดข้อเจ็ดคือเราต้องดูแลสุขภาพเพราะสุขภาพเนี่ยสำคัญมากนะครับ ค่าสุขภาพเนี่ยมันแพงนะสมัยเนี่ยจะบอกไว้ก่อนเมื่อก่อนมันกินยาต้มยาอะไรรากไม้ได้นะครับสมัยนี้เนี่ยเข้าโรงพยาบาลทีเนี่ยวันหนึ่งเป็นหมื่นๆนะครับอ่ะบางคนเนี่ยล้มละลายก็เพราะเข้าโรงพยาบาลว่างั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเราเองโอเคไหมครับสุขภาพดีเท่ากับพลังนะครับแล้วก็เท่ากับความต่อเนื่องในการใช้ชีวิตของเรานะครับถ้าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันจะไปกันหมดเลยนะครับ อ่ะทีนี้ข้อแปดนะครับ ต้องเรียนรู้ที่จะบริหารการเงินให้เป็นโอเคไหมครับบางทีเราในยุคนี้นะครับเป็นยุคที่เรา ต้อง เริ่มต้นจากการเป็นน่งเป็นหนี้อะไรเนี่ยพอสมควรเลยเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องการ ใช้เงินนะครับการบริหารการเงินนะครับการลงทุนการแบ่งเก็บออม นะครับการบันทึกรายจ่ายทำบัญชีส่วนตัวอะไรของเราแล้วเนี่ยต้องเรียนรู้นะครับบางทีในมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนเราเนี่ยเขาไม่ค่อยสอนเรื่องพวกนี้เท่าไหร่จริงๆมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับต้องปูเบสิกกันมานะครับแต่เรากลับ ให้ มาเรียนรู้เองมาเผชิญโลกเองอะไรพวกเนี้ยจริงๆเรื่องนี้สำคัญมากนะโอเคไหมครับอ่ะเก้านะครับเราต้องมีความยืดหยุ่นนะครับคำยืดหยุ่นแปลว่าอะไรแปลว่าเรา ต้องไม่ใช้ชีวิตแบบเส้นตรงนะครับตรงเป๊ะทุกอย่างเลยอะไรพวกเนี้ยนะครับว่าแต่ทีนี้มันเราเราก็ต้องมีหลักการนะครับเราก็ต้องต้องเรียนรู้ที่จะ ปรับตัวอ่าต้องคุยอย่างนี้ก่อนนะครับอ่ายืดหยุ่น นะครับ ยืดหยุ่นแปลว่า ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการนี้ก็ได้ใช้วิธีการนี้ก็ได้แต่ได้ผลลัพธ์เท่ากันนะครับไม่เราไม่ได้ไปลดอะไรลง โอเคไหมครับอ่ะเราก็ต้องเรียนรู้เข้าเมืองตาหลิวเราก็อาจต้องหลิวตาตามแต่เราไม่ยอมทำชั่วคุยอย่างนี้ก่อนนะโอเคไหมครับอ่ะงั้นเราก็ต้อง เรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นเรียนรู้ที่จะให้ด้วยโอเคไหมครับอืมนะอ่ะทีนี้ข้อสิบ ท้ายสุดก็คือเรื่องของการยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับเรา เราต้อง ไม่ต่อต้านต่อความเปลี่ยนแปลงนะครับคนที่โตคือคนที่เข้าใจซึ่งความเปลี่ยนแปลงและพร้อมที่จะเรียนรู้กับมันนะครับการเปลี่ยนแปลงบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เรากลัว นะครับแต่มันคือโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะได้พัฒนาตัวเองไปตามกระบวนการเปลี่ยนแปลงนั้นๆนะครับอ่ะทีนี้ ก็จะฝากเอาไว้ว่า นะครับทัศนคติเนี่ยคือระบบปฏิบัติการของจิตใจนะครับ คุณจะติดไวรัสหรือ ติดอัปเดตใหม่ๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยอมเปิดใจแค่ไหนนะครับถ้าเราอยากจะใช้ชีวิต โตขึ้นแบบยั่งยืนนะครับเราต้องเริ่มต้นจากทัศนคติที่ถูกต้องของตัวเราเองก่อนเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยพี่ขอ ติดอาวุธทางปัญญานะครับติดสิบ ทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องสำหรับคนที่จะเติบโตรุ่นใหม่ต่อไป ถ้าท่านชอบคลิปนี้ ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ